พบกันเลยค่ะกับพวกเรา Precha is happy ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน Toyota Celica นะคะ เรามาดูกันว่าไอ้เจ้าคันใหม่ของเราเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะคะ โอ้โห ตอนนี้วิ่งไปแล้วนะคะ 40 นะคะ อันนี้แค่กอภาพข้างหลังนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ
โอ้โห
พิเศษหรือว่ามีอะไรน่าสนใจยังไง เดี๋ยวไปดูการรีวิว
ในคลิปนี้
ใช่ค่ะไปดูรีวิวกันค่ะ
จัดไปครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Precha is happy นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเปิดตัวไอ้แดงแบบรีวิวจัดเต็มนะครับผมมาชำแหละกันเลยทำ10 ปีอะทำไปอะไรบ้างก็หลังจากลงคลิปหาดทรายแก้วไปนะครับที่ได้เอาไอ้แดงไป test ขับนะฮะที่สัตหีบก็หลายคนสงสัยมากว่าเฮ้ยรถนี้มันรุ่นอะไร แล้วทำไมมันแบบมันเท่ขนาดนี้ แล้วก็อยากรู้ว่าที่เราบอกว่าเราทำมา10 ปีอ่ะมันทำนานขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆเหรอวันนี้ได้คำตอบแน่นอนครับผมก่อนอื่นนะฮะก่อนจะมารีวิวนะฮะ มาแนะนำกันก่อนดีกว่าเจ้าไอแดงเนี่ยคือ Toyota Celica TA23 ฮะน้องเขาเกิดปี 1977 เอ้ยเราไม่ใช่น้องสิเราเป็นคุณลุงสิครับ เกิดเมื่อปี 1977 ฮะซึ่งเขาเรียกได้ว่าเป็นรถยุค 70 เลยแล้วกันนะฮะปกติเขาฮิตรถเป็นปี 90 ใช่ไหมเราลึกกว่าครับเราปี 70 ครับทุกคน 1977 ไปเลยก็ก่อนอื่นนะฮะแล้วคันนี้คืออยู่ในช่วงชีวิตผมมาตอนผมอยู่ม.ปลายฮะแล้วก็ช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ จริงๆอ่ะเป็นคนเด็กชอบรถมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ช่วงม.ปลายเขาเรียกว่าเริ่มหาเงินได้แล้ว งงเลยสิว่าหาเงินโดยวิธีการไหนก็ช่วงผมอยู่ม.ปลายใช่ไหมผมได้เรียนเขาเรียกว่าเรียนเป็นสายตรงเกี่ยวกับสายดุริยางคศิลป์นะฮะก็เลยมีงานสอนบ้างแล้วก็ไปประกวดดนตรีบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งคันเนี้ย มันมาจาก ผมขายกีตาร์ไปซื้อครับทุกคน แล้วได้ยินไม่ผิดครับผมขายกีตาร์เพื่อไปซื้อรถเพราะคันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะคือเป็นรถที่นครศรีแหละแต่คุณพ่อเราไปเจอมาที่บ้านอ่ะก็เราเรียกได้ว่าเล่นรถโบราณมาแล้วแหละครับเล่นพวกรถโฟล์คสวาเกนเล่นแบบพวกวินเทจอ่ะแต่ Celica เนี่ยเรียกได้ว่าในยุคนั้นอ่ะเป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นรถซิ่งเลยแล้วกันแบบเป็นรถแบบแว้นๆหน่อยอ่ะซึ่งทีเนี้ยที่บ้านก็ไม่ค่อยชอบแต่ผมอ่ะตอนนั้นก็เริ่มแบบติดหนังอยู่เรื่องอะไรผมว่าทุกคนก็ต้องเคยดูแน่นอน Fast and Furious นะผมเราเห็นปุ๊บ นี่มันดอมโทเรโต้ขับชัดๆอ่ะมันแบบ muscle car แต่ต่อให้เป็นโตโยต้าก็เหอะใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยรถนี้มันมีอนาคตผมก็เลยคิดว่าต้องซื้อเหรอวะซื้อยังไงล่ะ มันก็คือผมก็เลยหาวิธีการโดยการว่าตอนนั้นอ่ะคิดก่อนว่าไปหาเงินยังไง มันมีงานประกวดกีตาร์ครับ ถ้าประกวดได้ที่1ได้กีตาร์ที่2ก็ได้เงินแต่ได้ไม่ค่อยเยอะมากความจำเป็นคือต้องได้ที่1เท่านั้นเพื่อพอเราได้กีตาร์แล้วใช่ไหมเราก็อาจจะแปลมูลค่ากีตาร์เนี่ยมาเป็นเงินได้ครับทุกคนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะแต่ว่าก็ทำไงนะคนมันชอบรถมาตั้งแต่เด็ก ครับผมนี่แหละคือจุดเริ่มต้นมาก็เลย ขายกีตาร์ไปซื้อรถครับ ทีนี้นะครับทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับทำมา10 ปีอ่ะทำยังไง ทำแบบคนไม่มีตังค์ครับผมบอกเลยค่อยๆทำเก็บนิดผสมหน่อยมานะครับแต่ว่าคันนี้เราต้องบอกเลยว่าผมทำกับคุณพ่อด้วยครับซึ่งคุณพ่อก็ช่วยดูงานให้ไอเราก็มีหน้าที่โอนเงินไปอะไรอย่างนั้นซึ่งก็เนี่ยจริงๆทำที่อู่ญาตินะครับก็เรียกได้ว่า ทำมาค่อนข้างดีเลยแต่ว่าด้วยความอินดี้นะญาติเราก็ไม่กล้าตามเขาเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวผิดใจกันอีกเลยทำตามอารมณ์ทำตาม feeling ไปเลยครับเลยคือคันนี้มันผุมากเดี๋ยวแนบรูปให้ดู นี่สมัยนี้ผมก็น่าจะแต่งตัวแบบอีหยังว่าอยู่เลยนะรถมันผุหมดเลยพอรถมันจมน้ำมาครับแบบรถมันน้ำท่วมอ่ะแล้วก็ไม่ได้ขับเลยอ่ะ แล้วก็คันนี้ขั้นแรกงานหนักเลยคือต้องปะผุฮะซึ่งการปะผุอ่ะเราต้องเลือกช่างที่มีประสบการณ์นิดนึงคือเขาเรียกว่าเป็นช่างโบราณนั่นแหละเพราะถ้าช่างสมัยใหม่เขาอาจจะไม่ค่อยรู้ curve อะไรเงี้ยแล้วข้างในการมาปะผุทำให้มันเป็นเดิมที่สุดนะครับคอนเซปต์ของ Celica TA23 เนี่ยผมต้องการ ทำรถแต่งแบบเดิมหมดเลยแต่ให้ขับได้ในชีวิตประจำวันแบบของจริงเลยจะเข้าสยามไม่ต้องกลัวความร้อนขึ้นจะขับไปเชียงใหม่ไปนครก็คือแบบสตาร์ททีเดียวติดนั่นแหละนี่คือคอนเซปต์เราโอเคฮะมาเริ่มรีวิวกันที่ภายนอกเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ TA23 จุดเด่นของเขาก็คือเขาเรียกว่าเป็นโฉมหน้าโหนกมันหน้าโหนกยังไงนี่ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าโค้งๆอันเนี้ยแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันจะอารมณ์แบบเป็นฉลามนะครับคือมันโหนกมาแล้วมันจะดูแบบดุมากมันดูแบบ muscle car มากๆเลยนี่โอเคเรามาเริ่มมาเลยก็คือรถ Celica รุ่นนี้นะครับคือเป็นไฟคู่ตามยุคสมัยในยุค 70 นั้นนะครับแล้วถ้าสังเกตในแล้วรถในยุคนี้เป็นไฟคู่อย่างนี้หมด แล้วก็ทีนี้นะครับคือคันนี้เราต้องบอกก่อนเลยว่าที่เราได้มาคือมันได้มาในสภาพที่ แย่มากแต่ว่าทุกอย่างอุปกรณ์ครบครับทุกคนกระจังอะไรพวกเนี้ย ของเดิมหมดเลยไม่ต้องไปหาเพิ่มเลยนี้สแตนเลสก็เป็นสแตนเลสแบบว่าเหมือนเราไปปัดเงาอ่ะมันก็โอเคมากเลยครับ นี่แล้วก็ แต่ว่าชิ้นส่วนหนึ่งที่ผมกว่าจะหาได้หายากมากคือแก้มไฟเลี้ยวครับ เพราะมันเป็นอะไรที่รถมันหน้ายาวใช่ไหมเวลาเลี้ยวอ่ะมันมีโอกาส ไอเนี้ยไปกระแทกแล้วแตกได้เสมอเลยครับซึ่งทีเนี้ย ผมอ่ะก็แตกข้างเนี้ยมาเราถึงขับมาเป็นปีเลยขับแบบแตกๆมาซึ่งมันหาของไม่ได้จริง นี่แหละครับเราจุดเราส่วนที่หายากนะครับชิ้นนี้ present มากเลยเพราะกว่าจะหาได้มาโอ้โหใช้เวลานานมากแล้วก็ซื้อมาในราคาแบบจำเป็นจะต้องซื้ออ่ะคือคิ้วกระจกหน้าเลยครับทุกคน นี่เห็นไหมเนียนๆเลย เพราะของเดิมที่ผมได้มานะครับมันจะเป็นคิ้วแบบที่เขาเจาะน็อตมาครับซึ่งทีเนี้ยเวลาฝนตกมันรั่วครับมันรั่วมากเลย เราก็กว่าจะหามาได้ก็คือต้องรอซื้อมาจากรถที่เขาแบบระเบิดซากอะครับซึ่งทีเนี้ยซื้อมาในราคาแบบจำเป็นต้องซื้อ นี่เลยพวกคิ้ว อุปกรณ์อะไรยังอยู่ครบนะครับ นี่ดูพวกคิ้วเป็นรางน้ำฝน และในส่วนของกระจกข้างนะครับ นี่ต้องขันน็อตนี่แหละเพราะมันไม่ค่อยดีแล้ว คือจำได้ว่าขับเข้าเมืองทีแล้วก็มอเตอร์ไซค์เฉียบไปแล้วมันเลยเหมือนไม่ค่อยดีแล้วอันนี้เราใส่กระจกมองข้างเป็นของมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ Ducati ครับผม made in Italy นะทุกคน ดูสิมียางหุ้มอะไรแบบคือมันใช้งานจริงค่อนข้างยากเพราะมันเล็กมากจริงๆเรากำลังหาอยู่นะครับเป็นกระจกมองข้างที่ติดตรงแก้ม ที่ตรงแก้มในส่วนนี้นะครับถ้าใครมี ราคามิตรภาพก็ทักมาได้นะครับผมเป็นของเทียบหรือของแท้ก็ได้นะครับยินดีหมดครับเพราะอยากติดมาก ที่ผมชอบลักษณะของรถเก่าๆอ่ะคือเรื่องที่เปิดอะไรอย่างนี้แหละมันจะมีความแบบศิลปะหน่อยๆอ่ะเราถึงก็มีความที่แบบใช้งานได้จริงเพราะว่าเนี่ยเราอายุเขาค่อนข้างเยอะแต่ยังใช้งานได้ดีมากเลยดูครับทุกคนเปิดปุ๊บ มันเปิดแบบดีมากอ่ะนี่แล้วก็จุดเด่นของ Toyota Celica นะครับแล้วที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างคือมันไม่มีขอบกระจกครับ เขาเรียกว่ามันไม่มีเหล็กอ่ะเหล็กที่มากั้นเป็นขอบกระจกอ่ะ ซึ่งแน่นอนรถสปอร์ตเป็นอย่างนี้หมดครับอันนี้เราก็เรียกว่าเป็นรถสปอร์ตแล้วกันเพราะมันแอบคล้ายอยู่แหละนี่ดูดิเห็นไหม แล้วก็สามารถหมุนปุ๊บแล้วก็มันไม่มีขอบเลย แล้วก็ชิ้นส่วนพวกยางพวกนี้นะครับ เราโชคดีที่เรายังได้มาเป็นของเดิมหมดเลยแต่ยางเนี่ยก็จริงๆก็ใส่เป็นของเทียบแหละครับก็คือมันจะไม่ค่อยฟิตเห็นไหม เวลาขับเร็วๆอ่ะลมเข้าหมดเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะหาอยู่ที่อยากจะทำให้มันดีขึ้นนะครับก็คือส่วนยางขอบกระจกนี้ครับ ขอบกระจกที่เราปิดไปแล้วก็กันเป็นน้ำเข้าอะครับแล้วตรงเนี้ย ยางมันยังไม่ค่อยดีมากคือมันยางเก่าแหละเพราะเราหาไม่ได้จริงๆครับเวลาขับในความเร็วมีเราเป็นความเร็วประมาณนึงเสียงลมเข้า มากๆเลยครับแบบจนแบบรำคาญอ่ะ ถ้าสังเกตได้ในคลิปหาดทรายแก้วที่คุณสีคุยกับผมอ่ะ ผมบอกเลยว่านั่นอ่ะไปบูสต์เสียงอย่างเยอะมากเพราะเสียงลมมันเข้า นี่นะฮะแล้วในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าเป็นกิมมิคของรถเขาเรียกว่ารถแบบสไตล์เนี้ยแบบเป็น2ประตูนะแล้วถ้าในยุคนี้นะฮะกระจกบานเนี่ยครับทุกคน นี่ มันลงได้ นี่เห็นปะล่ะโคตรเท่แต่ไม่อยากลงหมดนะครับเพราะว่าเหมือนมันไม่ค่อยดีอยู่ คือเอาเป็นว่าเฮ้ยมันมีของเล่นเว้ย
อันนี้มันจะเหมือนแบบว่ามีอะไรกั้นอยู่แต่จริงๆคือมันไม่กั้น
ใช่คือถ้าเราลงมาใช่ไหม
มันลงมาด้วย
แล้วก็ด้วยสไตล์เนี่ยครับดูนะครับ belt เนี่ยมันสามารถถอดปุ๊บ มันกลายเป็นโล่งได้หมดเลย
อ่า
เห็นไหมล่ะเท่ไหมล่ะ นี่นะครับเห็นไหมพอเราลงมาหมดอ่ะมันกลายเป็นพื้นที่โล่งเลย แน่นอนว่าผมเคยเห็นในแบบพวกหนังแบบฮอลลีวูดนะใช่ไหมแบบพวกรถแบบ muscle car เวลาเขานอนแบบเท่ๆอ่ะเขาก็นอนกันอย่างนี้ใช่ไหมขายื่นมาเลย มันยื่นได้เพราะมันไม่มีเสาไงพับเบาะไปก็กลายเป็นแบบนอนแบบ แคมปิ้งแบบบรรยากาศใหม่ๆในรถคันเล็กๆได้ คือนึกออกไหมแบบข้างในหนังอ่ะเราจำได้ดูใน Transformer ฮะ
ที่เขานั่งเบาะหลังแล้วเอาขาพาดมาที่เบาะหน้า
ใช่ครับผมเพราะมันไม่มีเสาแล้วไงมันเลยสามารถแบบทำอย่างนี้ได้นะฮะ นี่จริงๆถ้าลงหมดอ่ะมันก็จะสวยกว่านี้ครับทุกคน
แต่วันนี้ถ้าลงแล้วโอกาสที่จะเอาขึ้นอ่ะ ยาก
นี่เห็นไหม
ได้แค่นี้พอถ้าลงสุดก็คืออาจจะเอาขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวต้องไปใส่จาระบีเพิ่มครับเพราะมันฝืดๆมาครับมาในส่วนของล้อนะฮะผมล้อเนี่ย ผมใส่ในขนาด15นิ้วนะครับแล้วก็ รัดด้วยยาง 195/55 R15 นะครับไม่ต้องถามยางว่าแบรนด์อะไรเราเป็นยางจีนครับเพราะว่าเราบอกแล้วคันนี้คือเราทำตามงบประมาณนะครับผมงบมีเยอะก็ทำเยอะแล้วในช่วงนั้นงบมีน้อยก็ทำน้อยครับผมแต่ว่าเราเอาให้น้องเขาวิ่งได้ก่อนนะครับใส่เป็นล้อแบบเขาเรียกว่าล้อกล้วยอะครับแต่ว่าจริงๆอะแล้วถ้าของแท้เรามันจะเรียกว่าวาตาเบ้ใช่ไหมแต่เราอะคือใส่เป็นของเทียบแหละแต่ว่าเป็นงานมาตรฐานเป็นโรงงานไทยนี่แหละครับ ดีมากแล้วก็น้ำหนักเบาครับแข็งแรงแล้วถ้าดูนะ ด้วยความเราขับรถสูงบ่อยใช่ไหมนี่ขูดฟุตบาทมาเพียบแล้วเนี่ย เสียดายมาก คือไม่ชินกับขับรถเตี้ยๆเลยครับลุงแดงเรานะครับแค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเครื่องมันแรง เดี๋ยวยังไม่ได้ดูเครื่องนะแต่ว่าผมทำระบบเบรกนะครับเป็นดิสทั้ง4ล้อแล้วครับทุกคนเห็นไหม เพื่อแบบว่ารถเราแรงเบรกเราก็ต้องอยู่ครับทำเป็น4ล้อไปเลยมาในส่วนของบั้นท้ายของลุงแดงนะครับจริงๆมันก็ เรียบๆเลยเพราะคอนเซปต์เราคือทำให้เป็นดั้งเดิมใช่ไหม แต่เราโชคดีที่นี่อะไรพวกนี้เราอะยังเป็นตรงยุคเลย ถ้าจะพูดถึงจุดที่อยากจะทำต่อก็คือตัวแผ่นกลางเนี่ยครับเราหาไม่ได้เลยเห็นไหมมันชำรุดอยู่ ซึ่งในถ้าหาไม่ได้จริงอ่ะผมจะเอาออกนะแล้วก็เอาพลาสติกมาทำใหม่แล้วก็สกรีนนะ Precha is happy นะฮะ แล้วทุกอย่างยังอยู่ครบนี่ไม่อยากจะบอกมีกล้องถอยด้วยครับคันนี้ อ๋อแล้วอีกอย่างนึงทุกคน เห็นไหม อะไรมันโบโบอยู่ ท่อครับ คือปลายท่อมันหลุดครับทุกคน ผมเลยเอาออกเพราะเสียงมันดังนะครับถ้าเห็นก็คือจะมีแต่เป็นท่อพักอยู่นะครับจริงๆมันจะเป็นท่อคู่อย่างนี้เดี๋ยวจะไปทำแล้วฮะยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงดีผมอยากได้แบบว่าท่อที่แบบเดินเบาเงียบๆแต่เหยียบรอบสูงๆอ่ะขอลั่นเลยขอปี๊ดๆอ่ะ เอาให้มันขับแล้วแบบสะใจหน่อย ว้ายตายแล้ว เขินอะไรครับทุกคนคือให้ดูด้านหลังนะครับจริงๆมันก็ใส่ของได้ประมาณนึงนะแบบประมาณนึงเลยแหละดีแล้วแหละแต่ตอนเนี้ย ของเราแบบว่าเราต้องการจะไปบิ้วใหม่ให้มันเป็นแบบดูดีหน่อยอ่ะให้มันเป็นลายไม้อะไรสวยสวยเพื่อใส่อุปกรณ์แคมป์เผื่อไป campground เต็นท์อะไรเงี้ยได้เราสบายครับ
ข้างหลังจริงๆมันคือแบบว่าเอาไว้ใส่ล้อ spare ได้ด้วยนะคะ
เนี่ยนี่
นี่อยู่ข้างล่าง
เราใส่ล้อ ใช่ครับ
ใช่ แต่ว่าเรายังไม่
โอ้โหเขินมาก
ได้ตีปิด
ใช่ครับ
เพื่อจะใส่ของเราก็ลังเลอยู่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่ล้อ spare อาจจะทำเป็นแบบว่าเป็น
เอาไว้เก็บ อุปกรณ์
หลุมเก็บของอีกอันนึง
ใช่เลยครับก็แล้วก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็เป็นอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่จะซื้อมาเปลี่ยนแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนี่ก็เป็น
ให้มันใหญ่ขึ้น
belt ฮะแล้วถ้าข้างในระ belt มันยังขาดอยู่เพราะเรายังไม่ได้เปลี่ยนแต่เราซื้อมาแล้ว และส่วนสุดท้ายนะครับที่เราเลือกนะฮะให้ความสำคัญมากเลยคือเรื่องการเลือกใช้ฟิล์มฮะ ผมเชื่อว่าคนขับรถวินเทจ 99.9% น่ะ เวลาขับอยากให้คนรู้แล้วเฮ้ยว่าเราเป็นคนขับนะเว้ยเราก็ต้องเลือกใช้ฟิล์มที่ดีและมีความใสมองเคลียร์กันความร้อนได้ดีครับผม
จะได้รู้เวลาแซงอ่ะหรือขับแบบว่ากลัวส่งติงอ่ะจะได้คายไปคอขาวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฟิล์มนะคะในรถคันนี้ถือว่าเป็น1ชิ้นเลยแล้วก็ชิ้นเดียวที่สีมีสิทธิ์เลือกในการตัดสินใจนะคะเพราะสีค่อนข้างแบบใส่ใจกับการเลือกฟิล์มมากๆเพราะว่าเวลาขับไปเที่ยวอะไรเงี้ยรถพวกนี้นะคะหนึ่งอย่างเลยก็คือเรื่องแอร์ป่ะเธอที่มันแบบ
นั่นแหละฮะ ครับ และแอร์มันเย็นครับเราแต่ว่าด้วย
มัก แต่ว่ามันจะมีปัญหาบ่อย
ความที่คือหลังคามันเตี้ยแล้วก็มันเป็นเหล็กอะครับมันความร้อนมันแบบมันอยู่บนหัวคือมันร้อนง่ายอะ
ในเมื่อเราแก้ปัญหาที่แอร์ไม่ได้เราก็ต้องใช้ฟิล์มช่วยแก้ปัญหาให้เรานะคะซึ่งฟิล์มที่เราเลือกใช้นะคะเป็นฟิล์มอะไรคะคุณลิขิต
ใช่ครับ เป็นฟิล์มเซรามิกครับผมของ Seeker Film ครับ
ซึ่งฟิล์มตัวนี้ก็คือสามารถป้องกันรังสี UVA แล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นพวกเขาเรียกอะไรสัญญาณ
ใช่
Easy Pass หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคะ
แบบ Easy Pass หรือว่าเราเข้าในหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราติดอะไรเงี้ยคือทุกอย่างเคลียร์หมดนะฮะเพราะว่าเป็นฟิล์มมาตรฐานเยอรมันเลยครับ
แล้วก็ค่อนข้างเคลียร์ ซึ่งเราไปติดเจ้าฟิล์มตัวนี้กันที่ร้านถาวรมอเตอร์นะคะทุกคนซึ่งอยู่ลาดปลาเค้าแถวบ้านเลยถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้ก็แวะไปติดกันได้
ถาวรมอเตอร์ ใช่ครับ ครับผม
อยากให้ทุกคนไปดูบรรยากาศใช่ไหม
ตอนติดฟิล์มนิดนึง
เพราะว่าได้ข่าวว่าวันนั้นชีไม่ได้ไป ได้ข่าวว่าบริการดีมากแล้วก็ดูแลอย่างดีเดี๋ยวแวะไปดูบรรยากาศตอนติดตั้งฟิล์มกันค่ะ
ใช่ครับผม
เอารถไปติดฟิล์มกันที่ร้านถาวรมอเตอร์ลาดปลาเค้าค่ะ ฟิล์มที่เราเลือกติดนะคะ ก็คือฟิล์มเซรามิกนะคะของ Sicker นะคะ เป็นฟิล์มคุณภาพมาตรฐานเยอรมันเลยค่ะ สามารถป้องกันได้ทั้ง UV 400 และ UVA UVB ได้ 100%เลยค่ะ และยังป้องกันความร้อนจากแสงแดดได้อย่างดีเยี่ยม รอบนี้นะคะ เราเลือกฟิล์มที่ไม่เข้มมากนักนะคะ เพราะด้วยสไตล์รถสุดเท่แบบนี้ ฟิล์มเนี่ยก็ต้องโชว์ความสวยหล่อของคนในรถสักหน่อยค่ะ และถ้าใครเนี่ยกำลังมองหาร้านติดฟิล์มบริการสุดประทับใจนะคะ ได้มาตรฐานและคุณภาพดี เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ ถาวรมอเตอร์ที่นี่นะคะ นอกจากฟิล์มติดรถนะคะ ก็ยังมีเครื่องเสียงอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ในรถอีกมากมายเลยค่ะ ร้านเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่ปากซอยลาดปลาเค้า 57 เลยค่ะ เดินทางสะดวกครบวงจร ราคามิตรภาพแนะนำเลยค่ะ
เอาละฮะจบในส่วนของภายนอกแล้วนะครับมาดูภายในกันบ้างดีกว่าครับผมจริงๆภายในคันนี้ ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเป็นส่วนที่ผมบอกเลยว่าเป็นส่วนที่หายากมากก็คือเรื่องอุปกรณ์นี่แหละเราเน้นเดิมครับแล้วทุกอย่างเดิมหมดเลย แต่ว่าก็มีความทำให้มัน modern บ้างนะครับเช่นแบบเปลี่ยนพวงมาลัยให้มันดูซิ่งหน่อยนึงติดจอ Android นะครับผม มาเรามาดูข้างหน้าปัดกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่นะฮะก็ข้างหน้าปัดนะครับตามสไตล์ข้างในยุคนี้นะฮะก็เป็นวงกลมฮะถ้าดูในส่วนของเข็มไมล์นะครับทุกคนดู ถึง200กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับนี่ในกรณีของเครื่องเดิมเราซึ่งแน่นอนว่ารถรุ่นนี้เขาทำมาเป็นรถซิ่งครับแล้วคันนี้เราได้มาเดิมหมดทุกชิ้นนะครับแล้วก็ในส่วนเดี๋ยวไล่จากข้างหน้าปัดนะครับแล้วข้างหน้าปัดแต่ตรงนี้จะบอกเรื่องของน้ำมันและอุณหภูมิเครื่องครับผมแล้วก็ส่วนตรงกลางจะเป็นบอกออยส่วนที่ผมชอบมากที่สุดคือนาฬิกาครับผมบอกเลยหายากมากเดิมๆอย่างเงี้ยเดินอยู่เนี่ยตรงด้วยนะครับทุกคน โคตรเฟี้ยวแล้วก็ส่วนที่ไปเพิ่มเติมมาก็คือวัดรอบครับเพราะว่าคันนี้ไม่ใช่เครื่องเดิมแล้วทุกคน เราก็ต้องใส่วัดรอบหน่อยให้มันแบบ support กับการบอกค่าที่มันแบบแสดงผลได้จริงๆเพราะถ้าเราเปลี่ยนเครื่องแต่เราใช้วัดรอบเดิมมันก็อาจจะไม่เสถียรอะไรอย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของฝั่งผู้โดยสารนะครับดูเกะด้านหน้า โคตรเท่มีตามคำว่า Celica ด้วยครับทุกคน คือเราได้มาโคตรดีอ่ะแต่มีตำหนิอยู่หน่อยแต่ไม่เป็นไรเราให้อภัยก็ได้ ทุกอย่างใช้งานได้จริงหมด รูแอร์ก็เป็นเหมือนเจ้าปีชานะครับเห็นไหมกลมๆตามสไตล์ยุคมี2รูด้วยในส่วนของผู้โดยสารนะครับเรารับรองว่าเย็นแน่นอนตรงกลางนะครับมากลับมาตรงกลางอีกทีนึง ที่ควบคุมเป็นคอนโทรลแอร์ก็เหมือนเดิมหมด ซึ่งหายากมากผมบอกเลยว่าเป็นน้อยคันครับ นี้ใช้งานได้จริงหมด นี้เป็นที่เก็บเหรียญอะไรอย่างนี้ มีช่องแอร์ตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ ส่วนที่เราไปสร้างมาใหม่ก็คือส่วนของเป็นคอนโซลของไอ้ตรง แบบที่มันหุ้มเกียร์ไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันเราเป็นคอนโซลกลางรถใช่ก็คือเพราะคันนี้มันวางเครื่องใหม่ใช่ไหมแล้วมันก็ต้องระเบิดซุ้มตรงห้องเกียร์นิดนึงก็เลยต้องทำกันใหม่ครับนี่ก็ทำเป็นวัสดุเหล็กเลยเพื่อความแบบแข็งแรงแล้วก็หุ้มด้วย ผ้าสักหลาดนะครับให้มันสวยๆหน่อยนึงครับประมาณนี้แล้วก็พวงมาลัยโมโม่นะจ๊ะคือเป็นโมโม่แท้นะเว้ยแล้วแต่ว่าสภาพมันเยินมากเรากำลังอยากหาร้านที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ renovate เหรอหรือว่าต้องใช้คำยังไง maintenance เพิ่มอะ ทำพวงมาลัยให้มันดูใหม่หน่อยนึงเพราะว่าชอบมากมันจับแล้วมันถนัดมืออะ แล้วก็ที่เปิดไฟลงไฟเลี้ยวเปิดไฟสูงไฟพามาอะไรมีหมดครบครับนี่นะครับแล้วก็จริงๆการตกแต่งเป็นภายในของรถสไตล์นี่จริงๆอ่ะผมมาชอบเดิมๆฮะแต่ว่าหลายๆคนเขาก็จะทำแบบแนว custom ใช่ไหมไปใส่เบาะเป็นระเบาะแบบว่ารถซิ่งให้มันดูกระชับขึ้นแต่ว่าผมเลือกใช้เบาะเดิมครับแล้วก็เลือกหุ้มผ้าอะไรเงี้ยให้มันตรงยุคตรงสมัยครับแล้วก็ทำการบ้านมาพอสมควรนะนี่เป็นลายไม่รู้ลายอะไรอะแล้วแต่ว่าสวยสวยมาก แล้วก็ข้างหลังด้วยครับทุกคน งงละสิทำไมเบาะหน้ากับเบาะหลังมันไม่เหมือนกันมันทำเป็นคนละร้านครับทุกคนผมบอกเลยแล้วทำเบาะเนี่ยก็ครึ่งปีฮะ คิวช่างเขาเยอะใช่ไหมเราก็ทำเป็นคู่หน้ามาแล้วทีเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำคู่หน้ามาเป็นครึ่งปีนานไปแล้วเลยต้องเปลี่ยนร้านครับแล้วก็เบาะหลังก็เลยไปอีกเจ้าหนึ่งทำดีกว่าครับทุกคนเราก็เลยใส่เขาเรียกอะไรใส่ห่วงให้มันดูแบบวินเทจหน่อยนึงตามยุคสมัยครับประมาณนี้ครับ โอเคฮะมาในส่วนของแผงประตู บอกเลยเน้นเดิมครับ ผมอะต้องขับรถคือเครื่องอะเรา ไม่เดิมอะขับได้แต่ถ้าอุปกรณ์มันไม่ตรงยุคอะเราขับไม่ได้ครับทุกคนนี่เราก็หุ้มตามยุคตามสมัยเลยไปดูตามเป็นโบชัวของแบบที่เขาออกมาใหม่ๆนะครับเราแต่ก็ให้ช่างดู เก็บตามนี้เลย เนี่ยในส่วนของที่เปิด ที่ล็อก และเหมือนเดิมเป็นมือหมุนครับ ถ้าทำเป็นไฟฟ้าคือมันเสียระบบหมดครับสุดท้ายแล้วนะครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง นี่เปิดอันนี้ นี่เป็นไงแค่เราแต่แค่เปิดฝากระโปรงก็เท่แล้วใช่ไหมทุกคนรถรุ่นนี้นะฮะมันเปิดอย่างเนี้ยมันจะสวนทางกับรถแบบปัจจุบันที่เปิดแบบนี้ครับซึ่งผมคิดว่านะฮะ มันจะเป็นสไตล์ของแบบพวกรถแบบ muscle car อะไรเงี้ย แต่ผมคิดเอาเองนะที่เขาทำแบบเนี้ยเรารถมันแรงไงใช่ไหมก็คือเขาก็เลยกลัวขับแรงๆไปฝากระโปรงมันเปิดเขาก็เลยออกแบบมันเป็นอย่างนี้มันไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ให้มันปลิวไปโดนคันข้างหน้าแทน
แล้ วถึงถ้าใครมีความรู้ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับผมเราขอความรู้ด้วยครับ
พอขับ พอขับแรงๆคือแทนที่มันจะตีรถเราให้มันไปตีรถข้างหน้าแทน
นั่นแหละฮะโอเคก็ไอแดงแล้วนะครับวางเป็นเครื่อง Toyota 1G ครับผมคือยังไม่ข้ามสายพันธุ์นะครับเป็น Toyota เหมือนเดิมเลย เป็น 1G 6 สูบครับผม24 วาล์วครับผมแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะครับก็เก็บทุกอย่างให้สมบูรณ์ครับเน้นเดิมแล้วก็เก็บสายไฟแทบไม่เห็นเลยสักเส้นหนึ่งอ่ะผมบอกเลยแล้วก็ที่ไปใส่เสริมมาก็คือใส่เนี่ย ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะแต่ผมเรียกว่าเป็นค้ำยันแล้วกันแบบเป็นค้ำเครื่องอ่ะ ใส่แล้วเห็นเขาว่ามันจะขับดีขึ้นเราก็ใส่มา ประมาณนั้นครับ จับไปเทสมาถือว่าสมบูรณ์แล้ว การประหยัดนะฮะผมไปสัตหีบมาทุกคนเชื่อไหมเหยียบแล้วความเร็วประมาณเป็น104 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะมันตก14 กิโลลิตรครับทุกคน แต่ในเมืองอ่ะเลขตัวเดียวประมาณ 8-9 กิโลลิตรเลยแหละถือว่าซดมากคือวิ่งทางไกลได้เพราะเครื่องมันใหญ่ใช่ไหมเวลาเราวิ่ง ยาวๆอ่ะมันใช้รอบต่ำไงมันเลยเหมือนแบบไปแบบไม่ต้องออกแรงมากเราไม่มีอะไรเลยคือทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ครับลองเดี๋ยวเราฟังเสียงกันหน่อยไหม เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เราถึงไปแค่นี้พอครับทุกคน เดินนิ่งกริบบอกเลยนั่นแหละฮะแล้วด้วยความมันเป็น6สูบใช่ไหมเสียงเครื่อง โคตรฟินอ่ะคือเสียงมันนุ่มมากอ่ะเพราะมันด้วยความแบบรถเป็น6สูบอ่ะทุกคนมันเลยเดินนิ่งมากแล้วก็คันนี้ผมบอกเลยว่าทำเครื่องมาดีมาก เดินนิ่งกริบนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับจบการรีวิวลุงแดงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นคลิปไม่รู้ยาวหรือสั้นนะ แต่ว่าก็คิดว่า อาจจะ cover ไปหมดแล้วแต่ว่าใครอยากรู้ในส่วนไหนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับก็ inbox ได้นะครับ
เป็นการรีวิวไวๆที่นึกได้
ประมาณนี้ ใช่เป็นคลิปแรกที่ไม่มีคุณสี่โผล่มาในกล้องเลยแหละครับ
เพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเกี่ยวกับรถคันนี้
<laughs> โอเคครับสำหรับใครอยากให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหนสำหรับสไตล์ลุงแดงนะครับแนะนำมาได้นะฮะงานรีสอร์ทงานอะไรก็เข้ามาได้นะครับผมยินดีไปเที่ยวแบบสบายๆแล้วครับ
งานลานกลางเต็นท์ไม่ใช่งานลานกางเต็นท์พูดถึงคันนี้ไปกลางเต็นท์ก็ไปได้นะคะ
ใช่ เราไปลานแบบเอกชนสวยสวยที่อุทยานอะไรเงี้ยก็สามารถพาไปได้นะครับผม
อาจจะไม่ได้แบบว่าไอ้นี่ ไม่ได้โหดมาก
นะฮะ
ไม่ได้โหดมากคือโหดไม่ได้
ก็ ใช่โหดพังแน่นอนครับ
ก็คือเป็นแบบนั่งสวยๆ
ประมาณนั้นนะครับผม
แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่สนุกก็แบบ
ใช่ครับ
ถ้าเราแบบไปนั่งสวยๆโอเค
<laughs> นั่นแหละครับก็เอาเป็นว่าอยากเห็นความสนุกในรูปแบบไหนของลุงแดง คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ทีนี้ ชิ้นส่วนไหนเรายังขาดอยู่ก็ยินดีรับสปอนเซอร์นะครับทุกคนขอบคุณครับ
ไม่ต้องสปอนเซอร์ก็ได้ใครที่แบบมีแล้วคือเราหาไม่ได้จริงๆใครที่มี
ใช่เช่นเป็นไฟข้างหน้าเนี่ยแล้วเราอยากติดมากเอ้ยแบบกระจกผู้ผิดนะฮะ ประมาณนี้
สวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือส่งมา inbox มาคุยราคากัน
ใช่ครับ
ได้เลยนะคะ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์แล้วไม่ชอบก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับแต่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับบ๊ายบาย